สวัสดีค่ะคนอ่ะเฮ็ดหยังอีกละประธานเนี่ย โอ้ กิ่งขึ้นมาเออ กิ่งขึ้นมา มื่อนี้เฮาสิมาขุดสานี่ล่ะค่ะทุกคนค่ะขุดสานี่ให้มันเป็นชั้นชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองเนาะแล้วก็ล่มไม้ล่มไม้อยู่ข้างสานี่
เดินมาอย่างนี้เราก็ต้องหนีสิคะ
ออกทั้งเบิดเลย เดินมาก็เดินมาติ ที่สันลบแล้ว อึ๊บอึ๊บโอ้ อ่ะยกไปให้น้องเล็ก เออน้องเล็กจะได้ไม่ต้องดึง ยกให้พร้อม ยกให้พร้อมค่ะยกให้พร้อม นี่แล้วก็ ตัดขายเป็นไม้เบญจพรรณนะคะเนี่ยตัดขายเป็นตันตันละเท่าไหร่ก็ว่ากันไป บางที่ก็ห้าร้อยห้าร้อยห้าสิบประมาณนี้หรือเปล่านะเจ๊พึ่งก็ไม่แน่ใจนะคะทุกคนค่ะ นี่ ตัดเป็นไม้รวมไม้เบญจพรรณขายโอ้ กว่าจะหมดนี่ก็จะได้หลายตังค์เหมือนกันนะคะทุกคนค่ะเนี่ยหมดเนี่ยได้หลายตังค์อยู่ ตั้งหลายต้นนะมีแต่ต้นใหญ่ๆอ่ะ
เอ๊ะนกเอาไว้เถอะ
ไอเอี้ยงมันมากินมากินแมงหรือเปล่า นกเอี้ยงมันมาหากินแมง ไม่รู้ ทำที่ยืนหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้ น้องเอ็กซ์ถามว่าสูบน้ำหรือเปล่านะคะ เจ๊พึ่งก็ ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะสูบไหม แต่น้ำมันจะเยอะไหมอ่ะ สวัสดีวันทำงานวันแรกนะคะ ของหัวหน้าจร๊ยและเจ้าไข่ลานจ้า เอา จัดการ อันไหนที่มันเกะกะจัดไปปรัวปรัวโอ้โอ้โอ้ ม้วน ม้วนเลยรอบเดียวจบ เออ โอ้ โอ้โห ตูดกระดกเล็กน้อย <laughs> ใช้คำว่าตูดกระดกเล็กน้อยนะจ๊ะ เจ้าไข่ลานจ้ะ นี่ อ่าติโต อ่า อ่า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 อย่าดื้อนะ อย่าดื้อนะ อย่านะ อันนั้นมันมดแดงนะ ฉันเห็นนะ สุรการ สุรการฉันเห็น เออ เดี๋ยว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  อีเอ็กซ์ เราต้องอยู่ใกล้ๆกันไว้ คือถ้าเธอปลอดภัยฉันก็ปลอดภัย
ผมว่าไม่น่ารอด
ไม่รอดทั้งสองคนเหรอโห
ขนาดนั่งกินข้าวอยู่แถวนั้นยังไม่รอดเลย
ไม่รอดใช่ไหม โอ้ยหนอ นั่นน่ะ
แดงกัดอ่าช่างติดครับ ตามตูดตามพวง เลยก็มดแดงออกก่อน
โอ้โห
โอ้โห อะไรแล้ว น้ำเหรอ โอ้ ต้องใช้เครื่องสูบน้ำครับเราจะสูบน้ำออก หาปลาหาปลา
มันที่มีป่าอยู่ตีเอก
ผมว่าน่าจะ ต้องดูนั่นแหละ เมื่อโอเค ต้องลงทุนอีกทีเจ้ายอมลงทุนครับ เรื่องสูบน้ำไม่เอา น้ำลงไป จะหมดง่าย ยังมาโอ้โหตัดไปทุกทีมาถึงตรงนี้เหลือประมาณก้นทุกทีครับ แล้วแล้วแล้ว
สบายสบาย งานนี้ทำไปเรื่อยๆค่ะทุกคนค่ะ อ่ะ แล้วแต่หัวหน้าจร๊ยนะจ๊ะ โอ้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  เดี๋ยวช่วงนี้เราให้หัวหน้าจร๊ยวิทน้ำไปก่อนนะคะทุกคนค่ะแล้วเราค่อยมาดูช่วง
โอ้หมดทุกทีเลย
ช่วงวิทน้ำช่วง ช่วงที่มันน่าจะค่อนๆสระแล้วนะเพราะตอนนี้ก็เหลือประมาณนี้แล้วนะทุกคนค่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยว เจ๊พึ่งก็ จะไว้อัปเดตให้ เพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนทุกท่านได้ชมนะคะ ว่าการทำงานของหัวหน้าจร๊ยในวันนี้จะทำอะไรบ้างในส่วนไหนบ้างเนาะแล้วเราค่อยมาเจอกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เอ่อแล้วก็ขอสวัสดี ปีใหม่ไทยขอให้ เอฟ ซี ของเจ๊พึ่งมีความสุขความเจริญ ร่ำรวยเงินทองนะคะ เงินทองใช้ให้มีใช้สอยอย่าขาดมือนะคะ ขอให้ทุกคนเอ่อ แคล้วคลาดปลอดภัยทุกสิ่งอย่างเลยเนาะโอ้ยอวยพรมาสลักยาวเลยวันนี้ เพราะว่าสองวันเลยที่ไม่ได้เจอกัน คิดถึงนะคะ คิดถึง เอฟ ซี เสมอค่ะ แต่ด้วยภารกิจที่ต้องรับผิดชอบหลายๆ ส่วนหลาย ๆ หน้าที่เนาะอ่ะแต่ก็ไม่เป็นไร เราก็ยังได้มาพบเจอกันเนาะ อ่ะโอเคค่ะ แล้วค่อยเจอกันในคลิปหน้านะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ